ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
รายการพบกันวันอาทิตย์เรามีปรัชญาและแนวคิดดีๆให้ท่านผู้ชมทุกวันอาทิตย์ที่นี่นะครับเวลาทุ่มครึ่งครับอย่างวันนี้เรากำลังคุยถึงอาจารย์คนไทยที่ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนนะฮะซึ่งผมชอบที่ท่านบอกว่าอุปสรรคคือเพื่อนแท้บางคนบอกโอ้ยอุปสรรคนี่เป็นอันตรายกับตัวเองแต่อุปสรรคคือเพื่อนแท้และนำไปสู่ความสำเร็จนะครับขอเชิญ
อื ม ซึ่งชีวิต
ครับ
ครึ่งทางที่ผ่านมา
อืม <chuckles>
ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยในการเรียน เอ็นไม่ติดแล้วทำยังไงต่อไป
เอ็นไม่ติดแล้วเราอยากจะเข้าเอกชน อยากจะเข้ามอเอกชน
ค่ะ ค่ะ
แต่ ณ ตอนนั้นที่บ้านกำลังมีปัญหาทางการเงิน
อ๋อ
อืม ก็กำลังมี แล้วเราก็เข้าใจ สุดท้ายแล้วเราก็เลือกเรียนที่ม.รามแล้วกัน
เฮ้ย แต่รามก็ไม่ได้เรียนง่ายนะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิครับ
ก็อืมแต่ก็
ตกลงเข้าเรียนรามได้เรียนไม่ต้องไม่ต้องเอ็นนี่ใช่ไหมเรียน
เรียนรามคำแหง ค่ะ
ไม่
ราม
ไม่ต้องเอนสมัคร
ต้องครับ
เข้าไปเรียนอะไร
เลย
ไปสมัคร
เลยแล้วครับ
เป็นมหาวิทยาลัยเปิด คณะ
ใช่ครับ บริหารครับบริหารธุรกิจ
อ๋อก็ตั้งใจอย่างที่อยากเรียนอยู่
ครับครับ
ใช่
แล้ว
พอเข้าไปเนี่ยเรียนได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ไม่ไหวแล้ว มันยากมาก บัญชีเดบิต เครดิตอะไรไม่เคยรู้
เฮ้ยเขาเรียนตั้งแต่ปี หนึ่ง เลยเหรอคะ?
ใช่ครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อ๋อ
รวมทั้งหลาย ๆ วิชานี่ บางวิชาเราเข้าไปนั่งเรียน ออกมาเรายังงงเลยว่าอาจารย์สอนอะไรไป
ขนาดนั้น
เราเลยรู้สึก <tsk> ไม่เอาแล้วพอดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว เออๆ ๆ
ไปคุยกับแม่ว่าอยากขอออกไปเรียนมอเอกชนได้ไหม น่าจะง่ายกว่า แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว
ค่ะ
เรากำลังทำอะไรอยู่ เหมือนเรากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะวิ่งหนีต่อไปแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ชีวิตจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อย ๆ หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเราไปมอเอกชน
อืม ๆ ๆ
แล้ว
แล้วไม่ไหวอีกเออ
มันหนักอีกล่ะ ทำยังไง
เออ
สุดท้ายผมเลย อะ ลองสู้ดูก็ได้สักทีหนึ่ง
ๆ มีใครให้สติอะไรไหม หรือคิดเอง อยู่ ๆก็คิด
ไม่นั่งคิดเองเลย จะชอบนั่งคิดวิเคราะห์ตัวเองด้วยครับสุดท้ายโอเค
อา
เราลองสู้ดู
แล้วมีคนปรามาสไหมว่าเรียนรามจะจบหรือ
อือๆ
แน่นอนครับ ไม่จบ <chuckles> มีคนบอกว่า "อุ๊ย เรียนรามไม่จบหรอกแปดปีแน่นอน"
แปดปีนะ
เออ เรียนราม
บางคน
ต้องเรียนแปดปีแน่นอน
มันยากนะคะไม่ได้ง่ายเนี่ย
บางคนบอก "เอาอย่างน้อยก็อย่าเกิน แปด ปีนะ
ฮะ
"
อื
ฮะ
อืม บางคนก็อา
ม
ๆ แถมให้อีก สิบสอง ปีแล้วกัน
อุ๊ยโถ
เลย
เนาะ แล้วรู้สึกอะไรตอนคนเขาพูดอย่างงั้น
<laughs> ก็อืม รู้สึกแย่เหมือนกัน ตอนนั้นก็รู้สึกอืม
เออๆ ท้อใจไปเลยไหมหรือฮึด?
ท้อใจนิดหนึ่งแต่ก็มันก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับ
ท้อใจเออ เฮ้ยแต่เขาเป็นคน
อืม
หญิงว่าเขาเป็นคนคิดบวกเนาะ
อือ อืม
เนาะค่อย ๆ คิดบวกมาเรื่อย
อืม
ๆ คือไม่เคย ท้อแท้ยกเลิก
อืม
เลิกสิ้นหวัง อะไรอย่างงั้นเลย
ท้อแท้เหมือนกัน แต่พยายามไม่เอาตัวเองไปอยู่ ณ ความรู้สึกตรงนั้นนาน ๆ พยายามกลับมาให้เร็วที่สุด
เออ พ่อกับแม่พูดอะไรไหม ให้กำลังใจอะไรหรือเปล่าคะ?
ลูกอยากย้าย โอเค ย้ายก็ย้าย
อ๋อ
<chuckles> ย้ายก็ย้าย ก็คือตามใจอะครับอืมไม่เป็นไรก็สงสารนะครับพ่อแม่เนาะก็สงสารลูก
ตามใจทั้งๆ ที่ก็ไม่ค่อยได้มีเงินนะเนาะเออ ๆๆอาๆ
ย้ายก็ย้าย แต่พอผมคิด เอาน่าลองดูสักครั้งหนึ่ง
อือ ๆ ๆ
สุดท้ายแล้วเราก็ตั้งใจเรียน ทั้งอ่านหนังสือ จัดตารางการอ่านหนังสือรายวันเลยนะครับ
ซึ่งเดิมไม่เคยเลย
ไม่เคย
ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยจัดตารางเลย
ครับ ไม่เคย
ในจุดนี้กำลังจะเล่าการนำไปสู่ความสำเร็จ
อ
ใช
ต้องเล่าแล้ว
่
า
ละครับ ยังไงครับ
อืม ผมจัดตารางการอ่านหนังสือ โดยทุกวันผมจะอ่าน สอง วิชา
อืม
เช้า หนึ่ง ชั่วโมง บ่าย หนึ่ง ชั่วโมง
อืม
ไม่เกินจากนั้น
ค่ะ
หลังจากนั้นถ้าอ่านช่วงบ่ายเสร็จ อะ สมมุติเสร็จสักบ่ายสอง เราจะไปเที่ยวไหนก็ตามใจ
ขอแค่นั้นเองวันละ
ให้ให้รางวัลกับตัวใช่ผมขอแค่นี้เอง
สองชั่วโมงเองเออ ค่ะๆค่ะ
วิชาละ หนึ่ง ชั่วโมงและอย่าอ่านมากกว่านั้น
เพราะ
ก็ไม่อยากไม่ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่อยากทรมานตัวเอง
<chuckles> มันมึนแล้ว อา ๆ ๆ ๆ
สุดท้ายแล้วพอจบเทอมแรก เกรดเฉลี่ยออกมา สาม กว่า ทุกวิชาผ่านหมด
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่เรารู้สึก เฮ้ย
ก็ทำได้นี่นา
อืมใช่ ทำ
ฟลุกป่ะ ฟลุกก็ป่ะ
เฮ้ยมันไม่ฟลุกทุกวิชาอะพี่
ผมก็คิดเหมือนนะว่าฟลุกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
มันจะฟลุกทุกวิชาเหรอเนาะ
<chuckles> ฟลุกหรือเปล่า อืม แต่สุดท้ายมันผ่านแล้วเราก็บอก
อา
เฮ้ย มันไม่เห็นยากอย่างที่แบบว่าเราเคยคิดเอาไว้ ไม่เห็นยากเหมือนที่คนอื่นพูดเอาไว้เลย
เออๆๆๆค่ะ
สุดท้ายเราก็ทำแบบเนี้ย ทำมาเรื่อย ๆ ทำมาตลอด จนสุดท้ายแล้วเราจบปริญญาตรี สอง ปีครึ่ง
ฮะ สอง ปีครึ่ง
ใช่
ปกติรามนี่ สาม ปีก็สุดยอดแล้วนะ
เออ แล้วก็มีเกียรตินิยมแถมมาให้ด้วย
ว้าวแค่จัดระเบียบชีวิต
เออ
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิ สรุปอีกทีได้ไหมฮะจากที่ไม่เอาไหนเลยเรื่องเรียนเนี่ย
แค่มุ่งมั่น
อืม
และในที่สุดสามารถเรียนได้จบเร็วกว่าเขา
อืม
แล้วก็ได้เกียรตินิยมด้วยเนี่ย จุดไหนที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ผมว่ามองตัวเองว่า เราเนี่ยกำลัง <tsk> คิดอะไรอยู่ บางครั้งคุณเนี่ยอาจ อยากจะวิ่งหนีอุปสรรคจนแทบตาย ไม่ยอมวิ่งเข้าไปสู้กับมัน มีปัญหานิด
อืม
ๆ หน่อย ๆ ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ลองกลับไปสู้กับมันดู ลองมองมันให้ออก
อืม
วิเคราะห์มันให้ดีว่าจริง ๆ แล้วอะมันคืออะไร ตั้งสติให้ดี
อือ ถ้าพูดแบบทฤษฎีฝรั่ง ก็คือมีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง
อืม อืม
อืม ใช่
ของตัวเองนะคะ
ครับ
จุดอ่อนของผมที่ผ่านมา ก็คือผมไม่อ่านหนังสือ
เออ ครับ
อืม
ผมไม่มีระเบียบกับชีวิต
ครับ
ผมไม่เคยมานั่งจัดตารางการอ่านหนังสือแบบนี้หรอก
ค่ะ อาๆๆค่ะเพราะจริง
อาพอผมลองผิด
ๆเราไม่ได้โง่นะ ใช่ไหม
ใช่อืม
เราไม่ได้โง่
เรารู้สึก เรา เฮ้ย เราไม่ได้โง่นะ
เออ เราไม่ได้โง่นะ
เราก็โอเคเหมือนกัน
เราโง่ที่เราไม่อ่านหนังสือ
<chuckles> ใช่อืม <chuckles>
เออ เราประมาทที่จะไม่อ่านหนังสือแต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วชีวิตการศึกษาดูเหมือนในที่สุดก็ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ชีวิตการงานก็ไม่ได้ราบรื่นอีกเช่นกัน
อืม ใช่
แม้ว่าจะจบเกียรตินิยมแล้ว สองปีครึ่งนะคะ
อ่า
เจออะไรบ้างกับการทำงาน?
พอจบปริญญาตรี อย่างแรกเลยก็คือเริ่มสมัครงาน
ครับ
ตอนนั้นผมมีความฝันว่าผมอยากทำงานในบริษัทต่างประเทศ เพื่อที่เขาจะส่งเราไปต่างประเทศ
อืม อ๋ออยากไปเรียนต่างประเทศ
อยากไปทำงานต่างประเทศ
อ๋อค่ะ
ที่ไหนก็ได้ เราไล่สมัครไปเรื่อย ๆ ก็ไม่มีที่ไหนเรียกมาเลย ณ ตอนนั้นมันเหมือนมันโดนบีบมันโดนแบบ
วิวิเคราะห์ตัวเองไหม เขาไม่เรียกเราเพราะอะไร
ณ ตอนนั้นยังไม่รู้
เรายังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เรียก หรือว่าเราจบม.รามหรือเปล่า ภาษาเราไม่ดีพอหรือเปล่า เขาคิด เขาอาจจะคิดว่าเราไม่เก่งพอ
อืม
เราไม่มีความตั้งใจพอหรือเปล่า ณ ตอนนั้นที่ไหนก็ไม่เรียก จนเหมือนมันบีบเรามาก
ค่ะ
เราก็เครียดเหมือนกัน สุดท้ายเราเลือกไปสมัครร้านวิดีโอที่หนึ่ง
อะ พักครู่หนึ่ง
กับร้านวิดีโอ
อะเดี๋ยวเรากลับมา
นะครับ
ว่าตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
ณ ตอนนั้นผมก็กลับมาคิดวิเคราะห์ว่าหลาย ๆ ที่ชอบถามคำถามคล้าย ๆ กันว่าจุดเด่นคืออะไร จุดด้อยคืออะไร
ฮะ ฮะ
จุดเด่นก็ตรงต่อเวลา คุณไม่อยากได้คนตรงต่อเวลามาทำงานเหรอ
อาๆ อาๆ ๆ ๆ
สุดท้ายผมมานั่งคิด อืม เราอาจจะพูดไม่เป็น คนเราพูดได้กับพูดเป็นมันต่างกัน
อืม ไม่เหมือนกันอา ๆ